เปิดคำทำนายหมอปลายลักษณะนายกคนใหม่บริหารเก่งมาก
ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งจากทางช่องของเราด้วยนะครับ
เปิดคำทำนายล่าสุดหมอปลายพรายกระซิบถึงนายกรัฐมนตรีคนใหม่มีลักษณะแบบนี้เรื่องการเมืองยังคงเป็นประเด็นที่ทุกคนจับตามองว่าใครกันจะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย ล่าสุดหมอปลายพรายกระซิบเผยในรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมดำเนินรายการโดยเจนนิเฟอร์คิมมีบางช่วงบางตอนถามว่าเราสามารถเห็นหน้าลางๆก่อนของว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ไหมซึ่งเทปที่หมอปลายกล่าวไว้นี้อัดรายการวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอปลายกล่าวว่าแก่หน้าใหม่หน้าใหม่ในที่นี้คือไม่เคยเป็นนายกรัฐมนตรีมาก่อนคนนี้เก่งถามว่าบ้านเมืองเราจะสว่างขึ้นไหมหมอปลายกล่าวว่าบอกเลยเทาบ้านเมืองจะเทาๆเขาบริหารเก่งมากสิ่งที่เขาบริหารอยู่เขาหาเงินด้วยธุรกิจของเขาเก่งที่สุดแต่ว่าสิ่งที่เขาเก่งมันไม่ขาวจั๊วะค้าขายเรามองในแง่ของที่ว่าคนต่างประเทศก็มีสิทธิ์ค้าขายได้ดีขึ้นแต่อย่างน้อยๆป้องกันในเรื่องของการสู้กันก่อนอย่าสู้กันอย่าทะเลาะกันอย่าตีกันเพื่อทำให้ประเทศสงบเศรษฐกิจจะได้ฟื้นขึ้นมาเร็วขึ้นและหมอปลายกล่าวอีกว่าเผยจุดพลิกดวงพิธาในชีวิตนี้จะมีสิทธิ์เป็นนายกอีกไหมตอนนี้ต่างจับตามองกันว่าใครจะเป็นนายกคนใหม่ของประเทศไทยโดยถามว่าคนหนุ่มๆที่เขาเชียร์กันเขามีโอกาสจะได้ขึ้นเป็นนายกไหมในชีวิตของเขาซึ่งหลายๆคนฟังแล้วก็รู้ความหมายถึงทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์โดยหมอปลายตอบว่ามันคือครั้งนี้แหละคือดวงเขามาถึงเพดานที่สูงที่สุด มันจะไปไม่ถึงจุดนั้นแต่ก็มีช่วงพลิกดวงแต่ก็พลิกดวงอีกประมาณ หกถึงแปด ปีซึ่งก็ยังมีลุ้นใน หกถึงแปด ปีข้างหน้าหมอปลายเตือนหลังจากนี้สิงหาเป็นต้นไประวังเรื่องของหน่วยงานของต่างชาติเข้ามาตรวจสอบจะสร้างอะไรให้คนกลุ้มใจคนค่อนข้างเยอะจะเจอแต่ผู้หญิงวัยรุ่นออกมาวุ่นวายค่อนข้างเยอะอารมณ์เขาเป็นหลักไม่ค่อยคิดว่าจะประนีประนอมยังไง เตือนทุกคนต้องใจเย็น รุนแรงทุกทาง คิดว่าหนักกว่าที่ผ่านมา หนักของหนูคือไม่ใช่แค่กลุ่มพวกผู้หญิง มีนักข่าวต่างประเทศหัวทองทองเข้ามาเยอะ ก็หัวทองทองนี่แหละสร้างปัญหา สะเทือนเศรษฐกิจใกล้เคียงปิดประเทศ แต่ไม่ได้ปิดอาจจะ หนึ่งถึงสอง ปีกลับมาฟื้น ฟื้นจากสายตาคนข้างนอก ปีนี้น้ำเยอะ ปีนี้ฝนเยอะ แต่พอถึงเวลาต้องการน้ำไม่มีน้ำใช้ เปิดดวงทักษิณเจาะลึกปัจจุบันอนาคตรับโทษไหม ต้องบอกว่าไทยรัฐออนไลน์ได้ให้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม ผู้ชำนาญการในเรื่องการทำนายไพ่ยิปซีทำนายดวงของท่านอดีตนายกรัฐมนตรีไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยอาจารย์มงคลกล่าวกับไทยรัฐออนไลน์ถึงการเปิดไพ่ทั้ง สิบ ใบไว้ดังนี้ เลื่อนกลับ ยี่สิบ กว่าครั้ง ความหมายของไพ่ใบแรกได้ไพ่สีถ้วยเป็นหลัก แปลว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่วางเอาไว้ คิดเอาไว้ยังไม่ได้ดังใจ เพราะไพ่สีถ้วยเหมือนสิ่งที่คิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ต้องใช้กาลเวลาและความอดทนเท่านั้น ซึ่งแปลว่าคุณทักษิณต้องทำตามกฎหมายที่วางเอาไว้ คือความผิดที่ทำก็ต้องว่าไปตามความผิด ก็จะต้องถูกอำนาจกฎหมายไทย ทำตามกฎหมายไทย คือถูกควบคุมตัวไว้ ใบที่สองคือไพ่หกดาบ คือต้องใช้เวลาเท่านั้นที่จะเป็นตัวแปร ซึ่งระยะเวลาก็คือ หก เดือนเป็นอย่างต่ำ ต้องใช้เวลาอยู่ในการตัดสินของกฎหมาย แต่พอดูจากไพ่ทั้งหมดที่ได้แล้ว มีไพ่ไม่กี่ใบที่เป็นไพ่ให้ความหมายที่รุนแรง ก็เมื่อเปรียบเทียบจริงๆ คือไพ่ไม่ได้ออกมาร้ายแรง หรือรุนแรง ก็แปลว่าการเวลาจะเป็นสิ่งคลี่คลายสถานการณ์ ดังที่หลายท่านได้คาดการไว้ การกลับมาครั้งนี้ต้องมีการเตรียมตัวหรือคุยกันเอาไว้ กว่าจะลงตัวได้ต้องมีการเลื่อนการกลับมาถึง ยี่สิบ กว่าครั้ง มีการติดต่อพูดคุยเจรจาถึงความปลอดภัย ลดความรุนแรง และเกิดผลดีกับคุณทักษิณเอง ในอนาคตระยะยาว ที่จะต้องใช้เวลา สามถึงห้า ปี ที่จะต้องใช้กฎหมายหรือชดใช้ความผิดของทั้งหมด และมีไพ่ดีอย่างไพ่หกเหรียญที่เป็นรูปได้รับความเมตตา หรือหากแปลก็คือ หลังจากได้รับโทษที่กำหนดไว้ ซึ่งตรงนี้คุณทักษิณคงเตรียมตัวเตรียมใจ หรือได้ปรึกษาหารือกันมาแล้ว เพราะระดับผู้ใหญ่คนหนึ่งก็คงจะมีคนมีอำนาจให้การพูดคุยกันมาหมดแล้ว ถึงได้มีการนัดและเลื่อนมามากมาย จนในที่สุดก็พร้อมและก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดกับทุกๆคนทุกๆฝ่ายเป็นตัวอย่างของคนไทยด้วยกันไม่ว่ากรณีใดๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามแต่หันหน้ามาใช้กระบวนการยุติธรรมของกฎหมายย่อมเป็นแบบอย่างที่ดีเพราะทุกๆคนแทบจะเป็นผู้อยู่ภายใต้กฎหมายที่ทุกๆคนที่ผ่านมาแทบจะเป็นผู้ร่วมหรือเขียนกฎหมายมาแล้วด้วยกันทั้งสิ้นในอดีตและมายอมรับในความเป็นจริงส่วนในอนาคตจะเป็นอย่างไรก็ดูจากตามดวงชะตาแล้วก็จะดีมากสำหรับคุณทักษิณเองเพราะไพ่จะออกมาเบาบางลงไปตามกาลเวลาและอาจจะต้องเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังในอนาคตตลอดไปเพราะคงจะต้องถูกตัดสินทางการเมืองเป็นเวลากี่ปีเพราะไพ่สี่ถ้วยก็ยังแปลความหมายว่ายังไม่ได้ดังใจแต่ก็ยังคงอยู่กับการเป็นที่ปรึกษาให้กับใครหลายคนหรือพูดง่ายๆก็จะต้องใช้คนหรือลูกหลานบริวารที่มีอยู่รวมถึงคนในพรรคทุกๆคนซึ่งเป็นเรื่องธรรมชาติในเมื่อคุณทักษิณเป็นผู้สร้างและผู้บุกเบิกก่อตั้งพรรคมาและหัวใจรักเรื่องการเมืองมาตลอดทั้งชีวิตของท่านยังไงก็ต้องอยู่และคงมีความรู้สึกนี้ไปตลอดชีวิตของท่านอยู่ดีเพียงแต่ต้องมีคนมาคอยช่วยเหลือเพราะในไพ่ทั้งหมดก็บอกว่าจะอยู่ข้างหน้าเหมือนอดีตคงไม่ได้ดังใจที่คิดและต้องปรับตัวตามสถานการณ์ทุกๆสิ่งอย่างที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแต่ได้ไพ่จักรพรรดิอีกก็ถือว่าดีและกาลเวลาคงจะมีชะตาชีวิตของคุณทักษิณเองที่จะสอนตัวของท่านเองในชีวิตที่ผ่านมาท่านก็คงรู้ว่าท่านจะต้องทำอย่างไรชีวิตจะดีหลังวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมท่านก็คงมีความสุขในชีวิตอย่างน้อยท่านก็รักและดีใจที่ได้กลับมาอยู่เมืองไทยเพราะท่านก็คงยอมทุกๆอย่างที่จะกลับมารับโทษของท่านแม้ท่านอาจไม่สามารถละจากการเมืองได้ทั้งหมดเพราะการเมืองก็คือชีวิตของคุณทักษิณที่ให้อะไรมากมายให้สัจธรรมแห่งชีวิตได้ไพ่หกเหรียญท่านก็คงทำตามที่ท่านพูดท่านอยากมาสอนหนังสือท่านอยากกลับมาทำในสิ่งที่ดีทุกๆอย่างในอนาคตจะดีขึ้นเองนับจากวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมไปแล้วความยุติธรรมความถูกต้องกฎหมายตำรวจทหารทุกๆสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาเกี่ยวข้องแต่เป็นไปในทางที่ดีและการจองจำท่านก็คงยินดีเพื่อวันข้างหน้าที่จะได้รับความเป็นอิสระที่รอวันนั้นท่านก็คนหนึ่งจะมีผู้ใหญ่หลายๆคนให้ความช่วยเหลือแต่ต้องทำตามกฎหมายที่ระบุเอาไว้เพราะทุกๆคนอยู่ภายใต้กฎหมายก็กราบขอบพระคุณคุณทักษิณชินวัตรอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมขออนุญาตเขียนคำทำนายเพราะคุณทักษิณเป็นคนที่ใครๆให้ความสำคัญคนหนึ่ง หมอลักษณ์ชี้ทักษิณกลับไทยมาหาที่ตาย น่ากลัวใครดูดวงให้กลับมา ทำคลิปทำนายดวงชะตาราศีต่างๆเป็นประจำอยู่แล้ว สำหรับหมอดูชื่อดังหมอลักษณ์ราชสีห์หรือหมอลักษณ์ฟันธง ล่าสุดได้ทำคลิปทำนายดวงชะตาลัคนาราศีในครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเดือนสิงหาคมถึงธันวาคม ซึ่งหมอลักษณ์ได้เผยว่ามีดวงชะตาของคนดังที่เกิดราศีนี้ที่น่าจับตามองก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร หลังมีข่าวทักษิณกลับเมืองไทย ก็ได้มีการตัดคลิปดังกล่าวไปทั่วโซเชียล มีใจความว่ามีดวงใหญ่ที่เป็นคนสาธารณะที่เขารู้กันทั่วว่าท่านอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรเกิดราศีกัน มันมีเหตุเพศภัยแล้วจะเดินมาหาจุดความตายตามดวงเกณฑ์ตามดวงชะตา ในดวงมีเหตุที่ดาวพฤหัสบดีจรเป็นมรณะแก่ดวงชะตา คุณทักษิณก็อยู่ราศีนี้ที่พูดไม่ใช่หมายความว่าเอาเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้อง แต่มันมีประเด็นให้ได้เห็น ให้ได้ชี้ ให้ได้เข้าใจว่าคนที่เป็นโหรและมีความเป็นธรรม มีหลักวิชาจะต้องรู้ว่าในเวลานี้ ชาวลัคนาราศีกันจะมีภัยจากงานเดิม จากที่อยู่เดิม หมายถึงแหล่งเกิดกำเนิดในตน แปลว่าคนที่เกิดราศีกัน ถ้าวันนี้นั้นไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดน จะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี ถ้าเกิดกลับมาอยู่ในเมือง ในประเทศไทยเข้าจุดตาย น่าเป็นห่วง น่ากลัว ผมไม่รู้ว่าใครดูดวงให้ท่านอดีตนายกรัฐมนตรี ให้กลับมาหาที่ตาย เพราะโอ้โห พันธุมรณะ โหรหญิงยิ่งใหญ่อย่างพี่ฟองสนานกับผมเห็นตรงกันว่า จรเป็นมรณะ ตั้งแต่ปีนี้ถึงเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าเป็นคราวเคราะห์ที่เรียกว่าพินทุบาท เรียกว่าร้อนนิรันดร์ ร้อนดุจไฟนรกโลกันเผาไหม้ เข้าเกณฑ์ดังที่ว่าห่างไกลและพลัดพรากจากคนรัก สูญเสียบ้าน ทรัพย์สิน สูญเสียอิสรภาพ ไปไกลเสียพ้นเคราะห์ พ้นทุกข์ ไปไกลเสียก็ดีแล้ว คิดกลับมามีภัย